สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมสำหรับคนที่ต้องอดทนดองเพชรเพื่อรอสุ่ม EX ตอน 4.5 ปีเนี่ยตอนนี้เนี่ยคงทรมานน่าดูเลยใช่ไหมล่ะครับบางคนพอผู้พัฒนาเกมเนี่ยแจกเพชรมาเยอะหน่อยก็ทนไม่ไหวซะแล้วนะฮะเอาไปสุ่มโซโลทั้งที่ตั้งใจว่าจะดองเพื่อสุ่ม EX ตอน 4.5 ปีแท้ๆ ผมเข้าใจว่าโซโลเนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยชอบนะฮะแถมยังมาเป็น3สีและยังเก่งและยังเท่อีกต่างหากแต่ทุกคนไม่รู้สึกตัวกันบ้างหรอครับว่านี่แหละคือบททดสอบครั้งสำคัญเลยนะฮะคนที่สุ่มได้เนี่ยก็ดีไปนะผมแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่สุ่มไม่ได้เนี่ยก็มีเยอะนะฮะแถมยังหมดไปเยอะอีกต่างหากนะผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเพชรของคุณมีไม่ถึงการันตีจริงๆเนี่ยคุณต้องอดใจให้ได้นะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้สุ่มโซโลผมคุณลองมองไปที่เพชรของคุณสิครับบางคนคงอาจจะใกล้ถึง 1,000 เพชรแล้วบางคนก็ใกล้แต่ 2,000 เพชรแล้วกับการคนที่เขาสุ่มโซโลเนี่ยถ้าคนที่ได้หรือว่าไม่ได้เนี่ยเพชรของพวกเขาเนี่ยส่วนใหญ่มีกันไม่ถึง200ด้วยซ้ำนะในระยะเวลาเกือบ6เดือนก่อนจะถึงครบรอบ 4.5 ปีเนี่ยขั้นต่ำเราน่าจะได้เพชรเพิ่มมาประมาณ 1,000 เพชรนะผมซึ่งอาจจะพอการันตี EX ได้เลยนะฮะเพราะงั้นเนี่ยอดทนให้ได้นะผมทุกครั้งที่คุณอดใจไม่ไหวเนี่ยให้คุณมองไปที่เพชรของพวกคุณนะ มองมันเข้าไปนะผม กว่าเราจะเก็บมาได้ขนาดนี้เนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนนะฮะ ถ้าเพชรเราเนี่ยไม่พอการันตีเนี่ยเราพร้อมจะเอามาไปเสี่ยงจริงๆหรอครับ มองไปที่พวกเพชรตัวน้อยๆเหล่านั้นนะเพชรเหล่านี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะผม ว่าพวกเขาเนี่ยอยากโดนใช้ตอนครบรอบ 4.5 ปีนะฮะมองไปที่พวกเขานะผมแล้วก็จงกัดฟันอดทน แม้ว่าจะโดนโซโลตบแค่ไหนเนี่ยก็ต้องอดทนต่อไปนะฮะ อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นนะผม เชื่อเถอะว่าคุณเนี่ยจะมีเพื่อนอีกเยอะนะผมแล้วเวลา6เดือนเนี่ยมันไม่นานขนาดนั้นนะ จงมองว่าโซโล EX ตัวนี้เนี่ยมันเฉยๆซะนะผมเป้าหมายของคุณคือ 4.5 ปีเท่านั้นนะผม จงมองไปที่เพชรของคุณนะฮะแล้วก้าวไปด้วยกันนะผมหรือแม้ว่าเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมี EX มาใหม่อีกหนึ่งตัวก็ตามนะผมก็ต้องอดทนต่อไปนะผมเพชรพวกคุณยังไม่พร้อมนะฮะอดทนต่อไปเรื่อยๆนะผมอีก6เดือนเท่านั้นนะผมอย่าเพิ่งใช้เพชรนะฮะตั้งใจเก็บเพชรต่อไปนะผมตั้งใจกัดฟันต่อไปนะผมแล้วก็ตั้งใจอดทนต่อไปนะฮะเชื่อผมนะครับว่าสิ่งที่พวกคุณอดทนกันมาเนี่ยมันต้องคุ้มค่าแน่นอนนะฮะและพอถึงวันนั้นเนี่ยเราจะมาใช้เพชรไปด้วยกันนะผมขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะผมตอนครบรอบ 4.5 ปีนะผม